วันนี้นะคะพาลูกชายค่ะมาเที่ยว park หรือว่าสวนสัตว์ฟาร์มนะคะ ที่มารคตืกส์อีกเช่นเคย แต่ว่ายังเป็นช่วงโควิดอยู่เขาก็เลยยังปิด สวนสัตว์ไม่ให้ดูไม่ให้เข้า แล้วก็สวนเด็กเล่นก็ยังปิดอยู่ แต่ว่า ก็พาลูกชายมาปั่นจักรยานที่สวนแห่งนี้ค่ะ มันเป็นฟาร์มแล้วก็เป็นสวนสาธารณะด้วย บรรยากาศก็จะดีมากๆเลย เพราะว่ามันเป็น nature สีเขียวของธรรมชาติมันก็ทำให้รู้สึกสดชื่นนะคะ บรรยากาศช่วงเวลา 10 นาฬิกาค่ะ ตั้งใจว่าจะพาลูกชายมา ดูสัตว์ ปั่นจักรยาน แล้วก็เล่นกิจกรรมที่นี่ ตอนนี้ยังปิดอยู่ในช่วงโควิดค่ะ ก็ได้แต่มาเดินที่สวนสาธารณะก่อน ด้านนู้นจะเป็นกิจกรรมในการปีนป่ายนะคะ แต่ว่าทุกอย่างก็ยังปิดอยู่ในช่วงโควิด ป่าไม้ธรรมชาติก็จะสวยงามมากเลยค่ะ วันนี้ก็เลยถือว่ามาสูดอากาศ ที่นี่นะคะ ที่มาร์คตืกส์ เดินชมวิวไปแล้วก็ ถือว่าเป็นการเดินเล่น ส่วนลูกชายกับป้าป้าก็อยู่ด้านนู้นค่ะกำลังเดินแล้วก็ปั่นจักรยานกันอยู่ค่ะ เสียดายคงต้องรอรัฐบาลประกาศนะคะ เพราะว่าใกล้จะถึงเวลาเทศกาลคริสต์มาสคิดว่าน่าจะมีการเปิดให้ประชาชนออกมาร่วมงานบ้าง ไม่แน่ใจต้องรอดูช่วงเดือนธันวาคมอีกทีหนึ่งค่ะ ก็ยังดีที่ยังอนุญาตให้ออกมาเดินเล่นที่สวนสาธารณะ แต่ก็ต้องปิดหน้ากากนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ติดรับเชื้อโควิด ค่ะ ก็แวะเข้ามาตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่เปิดให้เข้ามาดูได้ นี่คือทางม้าค่ะ นี่ ข้างในฟาร์มปิดแต่ด้านนอกก็จะมีเปิดให้ชมอยู่นะคะ ป้องชู อันนี้ไม่แน่ใจว่าม้าไปไหนน่าจะออกไปวิ่งนะคะ หญ้าก็สีเขียว ต้นไม้ก็สีเขียวดูธรรมชาติมาก แล้วก็มีคนขี่จักรยานแถวๆสวนสาธารณะค่ะ ใช่ตอนนี้ก็เลิกจากการขี่จักรยาน มาเข็นรถ <laughs> รถพุชเซตค่ะ นี่ค่ะวิวดีมากเลย วันนี้พามาดู nature นะคะ วันเสาร์วันอาทิตย์ก็จะเป็นวันแห่งครอบครัวนะคะ ถ้ายังไงเพื่อนๆที่เข้ามาดู คลิปแล้วก็สำหรับเพื่อนที่กดติดตามมาแล้ว ยังไม่ได้เข้าไปดูยังไงรอนิดนึงนะคะอย่าเพิ่งไปไหนนะ เดี๋ยว Annie จะกลับไปติดตาม และก็ไปดูวิวของเพื่อนๆอีกทีนึงนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามชม ชวานค่ะ หรือว่าเรียกว่าม้าค่ะ สำหรับการติดตามรับชมนะคะโอคาวัวอาเบียนตู